สวัสดีสมาชิกนะครับ มี SUV 7 ที่นั่งมาฝาก 1 คันนะครับ รถสวยสมบูรณ์มาก ๆ นะครับ กับ Toyota Sport Rider เครื่อง 2005 ออโต้มือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้ขับ 2 เกียร์ออโต้ครับ ใครที่กำลังหาใช้งานนะครับ คันนี้ปี 2002 สภาพสวยกริบเลยครับ มือเดียวป้ายแดง ลองชมเช็คดูรถทดลองขับ มินบุรีนะครับ ใครสนใจโทรเจรจาสอบถามนะครับ รถอยู่มินบุรี คันนี้สวยสมบูรณ์ทั้งคันครับ เอกสารครบถูกต้องครับ การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถสวยสภาพดีมากๆ ใช้งานแล้ว 210,000 กิโลเมตร ตั้งแต่ปี 2002 จนปัจจุบันนะครับ ใช้และดูแลดีมากๆนะครับ ของเหลวเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อยเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆสมบูรณ์ ช่วงล่างนิ่มครับ จัดทรงใส่ล้อมางามๆ ภายในสวยสะอาดนะครับ กว้างขวางนั่งสบาย เกียร์ออโต้ขับสบาย คันนี้ขับ 2 นะครับ ไม่ใช่ขับ 4 นะครับ ขับ 2 ก็หล่อแล้วครับ ก็ชมและเช็คนะครับ 189,000 บาทครับ ราคานี้นะครับ ใครที่ถูกใจเข้าใจกับ SUV ปี 2002 นะครับ Toyota Sport Rider 7 ที่นั่งนะครับ เกียร์ออโต้ ภายในสวยสะอาดนะครับ ถูกใจโทรเจรจานะครับ เบอร์โทรกับไลน์อยู่นี่ ไปเช็คไปชมดูรถทดลองขับนะครับ รถสวย รถดี รถเดิมนะครับ คัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นรถของพี่สาวนะครับ ฝากขายนะครับ ใครที่เข้าใจสนใจนะครับ โทรเจรจาได้เลยนะครับ เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งาน ก็ลองชมและเช็คดูได้ครับกับรถสวยๆ สภาพดีๆนะครับ หาเอาไปใช้งานนะครับกับ SUV 7 ที่นั่งนะครับ Toyota อะไหล่เยอะอยู่แล้วครับ ดูแลง่ายใช้กันได้ยาวๆ ถึงปีจะลึกนะครับ แต่สภาพเรียกว่าดูแลมาดีสุดๆนะครับ 189,000 บาทครับ รถพร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบถูกต้อง ขับใกล้ขับไกลขับได้สบายใจ อะไหล่ก็เยอะดูแลก็ง่ายครับ นี่เลยครับ ใส่ล้อมางามๆเลยนะครับ รถพร้อมใช้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ขับ 2 ขับสบายๆนะครับ ยกสูงสภาพแจ่มเลยครับ ถ้าท่านชอบนะครับกับ SUV ในราคาแสนปลายๆนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ถูกใจหลาย ๆ ท่านแน่นอน มีคนถามหา Toyota Sport Rider นะครับ คันนี้ขายสด พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนนะครับ เอกสารครบถูกต้อง การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำรถดีรถเดิมนี่นะครับ ก็เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่ชอบและกำลังหาเลยนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ในกลุ่มของแฟนเพจแฟนคลับของ Sport Rider นะครับ ทั้งสายลุยสายไม่ลุยใช้งานได้หมดครับ กับทรงสวยๆ สภาพดีๆ งามมากๆนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงเจ้าของดูแลดีมากๆนะครับ ใช้งานอยู่แล้วก็ เก็บ ระบบช่วงล่างเรียบร้อย ของเหลวเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อย เอกสารก็ครบนะครับ นี่เลยครับ สวยจริงครับ สภาพตัวจริงสวยมากๆครับ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ใหม่นะครับ ถ้าใครถูกใจ ขอรูปเพิ่มไปเลยนะครับ ในไลน์ก็ได้นะครับ โทรไปก็ได้นะครับ ขอรูปขอวิดีโอคอลได้หมดครับ ก็รถคัดและเช็คเรียบร้อย สวยแบบการันตีว่าดีจริง ๆ ครับคันนี้สวยมาก